สวัสดีครับผมแฮนนี่จะมา reaction เพลง งานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับผมตอนแรกกะว่าจะเอาพลิกล็อกแต่ ก็ยังไม่เนี่ย นะฮะถ้าเป็นไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะ หา วัน ที่ ว่างหน่อยวันที่2 เดือน 7นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะหา เพราะช่วงนี้ ฝนก็ตกบ่อยนะฮะก็ได้อัดบ้างไม่ได้อัดบ้างเนาะก็อยู่ที่วัน นะครับผม ถ้าสมมติว่าอันนี้สั้นไปก็ จะเพิ่มพลิกลองมาเล็กๆน้อยๆแล้วกัน นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยผมงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง
ในคืนที่เราจ้องมองตาสบกัน ฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังฉันเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจกลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน กลางงานเต้นรำในคืนจันทร์เต็มดวงผู้คนรายล้อมเรา ตราบนั้นราตรีการยังคงงันเงียบเหงา ไม่เป็นดังฉันเคย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนรายล้อมนับพัน ช่างมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย ในคืนแสงจันทร์ส่อง ไรยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมาเธอ เต้นรำกับฉันคืนนี้ โอ้ ฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่มี
โอเคนะครับผม สั้นเดี๋ยวผมเปิด พลิกล็อกคอไว้แล้วกันนะฮะไม่มีเนื้อนะย้ำว่าไม่ใส่เนื้อ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องยอมทุ่มเทหัวใจ ให้กับเธอหมดมากมายทั้งเท่าไรแต่สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่างพลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเปล่า ใจฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
โอเคผมสั้นๆนะถ้าอยากให้ react จริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ถ้าอยากให้ react จริงๆนะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ก็ ย้ำเรื่องนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ คอนเสิร์ต The Lion นะฮะ บัตรก็หมด เวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมดวันนั่นเองนะครับผมอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่ง นะสัปดาห์หน้าเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ย วันเสาร์มันจะตรงกับวันที่5และเสาร์หน้าจะเป็นวันเสาร์ที่12นะครับผมนี้ นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอา เพลง ในคอน ของพี่ไรอันมาหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเอามาสักเพลงสองเพลง หรือเพลงใหม่ นะฮะ โอเคครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ